สินค้าเข้ามาใหม่ครับ อุปกรณ์มือสอง ผานมือสอง ผานรถไถครับ เป็นผานบุกเบิกของสาม ของสี่สิบห้าแรงครับ ขึ้นไปสี่สิบห้าแรง สามสิบกว่าแรงสี่สิบแรงนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ เป็นผานสี่ของ TT เฟิร์ส ลำลายผานสี่ใบยี่สิบสี่ครับ เหมาะกับรุ่น MU ห้าพัน MU สี่เก้า รุ่น M ห้าสิบเจ็ด รุ่นห้าสิบเจ็ดแรงครับห้าสิบเก้าแรงไม่เกินหกสิบแรง เป็นผานสี่คูณยี่สิบสี่ครับ ผานสี่ใบยี่สิบสี่นิ้วของ TT เฟิร์ส ลำลายครับ สภาพสวยลูกปืนแน่นครับ คัดตรงคัดท้ายแน่นน็อตครบ ครับ ใบดีครับ ตัวนี้เช็คอัดลูกปงลูกปืนเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานครับ ใครมีรถตั้งแต่ห้าสิบแรงหรือว่าสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าแรงนะครับ หรือคูโบต้า M MU ห้าพัน หรือว่า M สี่สิบเก้า ยันม่า ห้าสิบเจ็ด อะไรเงี้ยครับเป็นรุ่นรูสลักใหญ่ครับ รูสลักใหญ่ ครับ โครงสร้างใหญ่ ครับ เป็นสเปค ผานสี่ผานบุกเบิกครับ ใบยี่สิบสี่นิ้ว ครับ ขากระทู้ยาวโครงยาวครับ ใหญ่ใกล้ๆเคียงกับฟอร์ดครับ แต่ไม่ถึงครับ น้ำหนักไม่ถึงฟอร์ด ครับ ใช่ TT เฟิร์ส ครับ เหมือนกันทุกกระทู้ครับ โครงสวยครับ โครงผานสวยเดิมๆเลยครับ ถือว่าใช้งานมาน้อยครับชุดนี้ ฝาลูกปืนครบ ลูกกระทู้ ใครมองหาอยู่ครับ น่าสนใจชุดนี้ครับ สวยดีครับ สภาพสวยเลย ขายอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาท สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ ของ ยี่ห้อ TT เฟิร์ส ครับ ราคาก็อยู่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ครับ มาดูของได้ที่บ้านคลองม่วงครับ ร้านกาแฟสด ตรงข้ามร้านป่ายาง ครับ ถนนสองสองเจ็ดห้าครับ เส้นใน เส้นบ่อน้ำมัน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดสามสามห้าสองสอง ครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์นี้ทักเข้ามาครับ คนไหนมาไม่ถูกเดี๋ยวผมปักหมุดให้ครับ ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดสามสามห้าสองสอง สอบถามได้ครับชุดนี้ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ฝากไว้หนึ่งชุด ให้พิจารณาครับ เผื่อท่านใดมีรถที่ตรงสเปคกับ ผานรุ่นนี้ครับ ตรงสเปคกับผานรุ่นนี้ มองหาอยู่ไม่ต้องไปซื้อใหม่เลยครับ สภาพสวยเลย สภาพดีมากอันนี้ของ TT เฟิร์ส เพจยังอยู่ ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมปักหมุดให้ครับ หรือส่งแผนที่ไปให้ มาตาม จี พี เอส เลย มาง่ายครับ ติดถนนดำถนนลาดยาง ครับ ผาน สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบแรงครับ หรือรุ่น M MU นี่พอดีเลยครับ รุ่น M สี่สิบเก้า M ห้าพัน หรือว่ารุ่นยันมารุ่นอื่นก็เป็นรุ่นห้าสิบเจ็ดแรง จอห์นเดียก็ใส่ได้ครับ เป็นรูสลักใหญ่ ครับ เดี๋ยวฝากไว้หนึ่งชุดนะครับ สินค้าเข้าใหม่ชุดนี้ เพิ่งเข้ามา มาให้ชมกันครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ก็ฝากไว้หนึ่งตัวครับ สวัสดีครับ